ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยี เอ ไอ กำลังเข้ามาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราในทุกมิติ คำถามสำคัญที่อยู่ในใจของคนไทยหลายคนคือ เราจะก้าวทันเทคโนโลยีนี้ได้อย่างไร เราจะสร้างพื้นที่ของตัวเองในการแข่งขันบนเวทีระดับโลกได้อย่างไร และที่สำคัญเราสามารถสร้างโอกาส สร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องคนไทยได้อย่างไร วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ BigBot เอ ไอ บริษัท เอ ไอ สัญชาติไทยที่ถือกำเนิดขึ้นจากวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของสองผู้บริหารคนไทยมากความสามารถ อย่างคุณดนุพงษ์พัฒนผล ประธานคณะกรรมการบริหารบริษัท BigBot เอ ไอ จำกัด และคุณพจน์พัฒกาลี กรรมการผู้จัดการใหญ่ ทั้งสองท่านมีความมุ่งมั่นอันแรงกล้าที่จะสร้างให้ประเทศไทยเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยี เอ ไอ บริษัท BigBot เอ ไอ ไม่ได้มาเพื่อเป็นเพียงบริษัทเทคโนโลยี แต่มาเพื่อเป็นผู้สร้างโอกาส และผู้พลิกโอกาสให้กับชีวิตของผู้คนผ่าน สอง บริการหลักที่น่าสนใจ และ สอง บริการหลักของ BigBot เอ ไอ คืออะไร แล้วมีความน่าสนใจอย่างไร คลิปวิดีโอนี้ผมแบงค์ปริทัศน์จะเล่าให้ทุกท่านฟังครับ เริ่มต้นที่บริการแรก Generative เอ ไอ และการพัฒนาเทคโนโลยี เอ ไอ บริษัท BigBot เอ ไอ คือผู้นำในการให้บริการ Generative เอ ไอ และการรับพัฒนาเทคโนโลยี เอ ไอ แบบครบวงจร BigBot เอ ไอ มีความเชี่ยวชาญพิเศษในการสร้างสรรค์งานเอกสาร และการสร้างสื่อจาก เอ ไอ ไม่ว่าจะเป็นการลดภาระงานเอกสาร Paperwork ทุกชนิด หรือการสร้างรูปภาพ เอ ไอ สุดล้ำ การสร้างเสียงพูดจากข้อความที่สมจริงเหมือนเจ้าของภาษา หรือแม้แต่การสร้างวิดีโอที่น่าทึ่งระดับโปรดักชัน สิ่งที่ทำให้ BigBot เอ ไอ มีความแตกต่างและโดดเด่นที่ไม่เหมือนใครนะครับ ก็คือการเข้าใจภาษาไทยอย่างลึกซึ้ง และประสบการณ์การใช้งานที่เหมาะสำหรับคนไทย ที่พร้อมมอบความสะดวกความสบาย ด้วยเทมเพลตพร้อมสำเร็จรูปที่หลากหลาย สามารถกดนำไปใช้ได้ทันที ลดเวลาในการเขียนพร้อมคำสั่งใหม่ แต่ยังได้งานที่มีประสิทธิภาพสูง ทำให้ทุกคนสามารถสร้างสรรค์งานเอกสารที่ต้องการได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว ไม่ว่าคุณจะเป็นครู อาจารย์ นักเรียนนักศึกษา นักธุรกิจ นักการตลาด หรืออาชีพอื่นๆ ก็มีเทมเพลตให้เลือกใช้บริการนะครับ เรียกว่า BigBot เอ ไอ เป็น Generative เอ ไอ ที่มีความครบเครื่องทั้งงานเอกสาร งานภาพ งานสื่อ งานเสียง และงานวิดีโอ ครบจบใน เอ ไอ ตัวเดียว และหากท่านใดที่อยากดูความสามารถทั้งหมดของ BigBot เอ ไอ นะครับ สามารถรับชมคลิปวิดีโอ BigBot เอ ไอ ทำอะไรได้บ้าง ได้ที่ช่อง BigBot เอ ไอ Channel นะครับ เรามาต่อกันที่บริการที่ สอง ของบริษัท BigBot เอ ไอ กันต่อเลยนะครับ กับบริการ e-payment ระบบชำระเงินแทน ภายใต้การกำกับดูแล และได้รับใบอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทย เป็นบริการที่จะสร้างปรากฏการณ์ใหม่ในชีวิตประจำวันของคนไทยทุกคน ผ่านการใช้ชีวิตประจำวันด้วยระบบ BigBot Pay BigBot Pay นะครับ ก็คือระบบชำระเงินรูปแบบใหม่ของบริษัท BigBot เอ ไอ ที่ทำให้ทุกการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของทุกคน กลายเป็นโอกาสในการสร้างรายได้ เพียงแค่คุณใช้จ่ายกับร้านค้าที่มีสัญลักษณ์ Big Shop เมื่อสแกนชำระเงิน คุณจะได้รับคะแนนสะสมกลับคืนทันที ช่วยลดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของทุกคน และมอบความสะดวกสบายแบบไร้เงินสดในการใช้จ่ายไปอีกขั้น และ BigBot เอ ไอ นะครับยังเปิดโอกาสให้ทุกคนสร้างรายได้เสริม จากการสร้างชุมชนผู้ใช้งาน BigBot Pay ของตัวเองอีกด้วยนะครับ ทุกครั้งที่เพื่อนในชุมชนของคุณสแกนใช้จ่าย คุณก็มีโอกาสในการรับรายได้ทันที ผ่าน Code โปรโมชั่นแนะนำ บริการ BigBot Pay ใช้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เรียกว่า win-win ทั้งคุณที่มีโอกาสในการสร้างรายได้ และเพื่อนที่ได้รับส่วนลดทุกครั้งเมื่อสแกนใช้จ่ายผ่านระบบ BigBot Pay นะครับ สำหรับผู้ประกอบการร้านค้าที่เข้าร่วมกับ BigBot เอ ไอ นะครับ BigBot เอ ไอ คือพันธมิตรทางธุรกิจที่พร้อมจะช่วยผู้ประกอบการทำการตลาด เพื่อเพิ่มโอกาส เพิ่มยอดขาย ขยายฐานลูกค้าใหม่ ด้วยระบบนำทางอัจฉริยะใน BigBot เอ ไอ และสร้างความประทับใจของลูกค้าด้วยระบบสะสมคะแนน BigBot Point ครับ ที่สำคัญลูกค้าสามารถโปรโมทร้านค้าของคุณผ่านลิงก์ Big Shop Affiliate เพื่อสร้างรายได้จากการโปรโมทร้านค้าของคุณได้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นการตลาดแบบปากต่อปากที่ทรงพลังมากๆ คุณขายได้ก่อนค่อยแบ่งกำไรให้กับระบบ BigBot แต่หากขายไม่ได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้น ถือว่า BigBot เอ ไอ ช่วยทำการตลาดให้ก่อนนะครับ BigBot เอ ไอ คือก้าวต่อไปของเทคโนโลยีไทย คือการสร้างโอกาสที่ไร้ขีดจำกัด คืออนาคตที่ทุกคนมีส่วนร่วมและสามารถเติบโตไปด้วยกัน เรามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงอนาคตอันสดใสให้กับประเทศไทย ไปกับ BigBot เอ ไอ ไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ